สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาไลฟ์หลวงปู่ทวดรุ่นเบตง สร้าง ปี 2505 จำนวน 999 องค์ โดยท่านผู้พิพากษาผู้อธิบดีผู้พิพากษา เป็นผู้สร้างจำนวน 999 องค์ ดังที่ผมจะให้ท่านชมดังต่อไปนี้ ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สวยไหมครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ 448 เป็น number 448 ครับผม ให้ผู้รับชมต้องชมว่าสวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์ให้ด้วยครับ 448 ครับ เรามาชมด้านหน้ากัน นี่ด้านหน้าของท่าน ต้องมีความคมชัดเป็นหลักนะครับ พระนี่จะหล่อเรียบร้อย ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอย ไม่เงา จะพิมพ์ด้านๆตามธรรมชาติของอายุการสร้างประมาณ 60 ปีแล้วที่ผ่านมา ท่านผู้ชมโปรดใช้ความสังเกตให้ดีๆ และเราศึกษาไปด้วยกัน ดูความถ่องแท้ของความชัดเจนไปด้วยกัน ว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ใช่หรือไม่ ท่านผู้ชม นี่ครับคราบน้ำยาแดงหมดสภาพแล้วครับ องค์นี้เขาหมดสภาพแล้วครับ เป็นผ้าที่สวยครับ นัมเบอร์ 448 ครับ องค์พระจงเรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นขี้กากเม็ดผุดๆนะครับ จะเนียบเนียนพอสมควร แต่ก็มีการยุบย่นย่อตามสมควร ท่านชมและใช้ความพิจารณาอย่างถี่ถ้วน พระนี่ค่อนข้างจะมีราคา ชมความสวยงามครับ ความเรียบร้อยครับ โหนกตัวนี้ โหนกแก้มด้านเนี้ยสองด้านเนี่ยจะต้องนูนชัดนะครับ นูนชัดครับ เส้นหน้าผากต้องชัดครับ เส้นหน้าผากต้องชัดเจนนะครับ ต้องมีรอยไม่มีรอยริ้วรอยอะไรนะครับ แก้มนี่โหนกนะครับ นูนมากนะครับ หูตาจมูกปากนี่สวยครับ องค์นี้เป็นพระที่ช่างฝีมือการหล่อได้สวยมาก ได้สวยมาก แล้วพระองค์นี้เป็นพระที่สวยและเนื้อเป็นเนื้อนวะ9ชนิด โลหะ9ชนิดรวมกันเป็นนวะ ให้ผู้ชมโปรดทำความเข้าใจในเนื้อนวะ จะออกดำอมแดง องค์นี้สวยครับ ดูนะครับเรามาดูด้าน หลังกันครับ นี่ครับ ความสวยความอายุของเขาเนี่ย ประมาณ60ปี แล้วครับ ก็นานพอสมควรแล้ว60ปีนี่น้ำยาแดงก็จะหมดสภาพแล้วครับ นี่ความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยต้องดูให้ถ่องแท้นะครับ ให้เข้าใจ และท่านจะได้พระที่แท้ และสวย ถูกอกถูกใจท่านเอง <coughs> ท่านมาชมด้านข้างด้านล่างกันครับ เบอร์นี้เบอร์40 48ครับ448ครับท่านเห็นไหมครับจะมีวงรูอดผงนะครับเนี่ย รอบบริเวณเนี่ย จะมีลางๆนะครับไม่ค่อยเห็นชัดหรอกครับ พออุดผงเสร็จแล้วก็มาตอกตัวเลขครับแต่งเรียบร้อยแล้วก็อุดตอกตัวเลขครับ ท่านผู้ชมชมแล้วก็ใช้ สติและปัญญาในการพิจารณาช่วยผมด้วย ว่ามันสิ่งที่ผมพูดนี่มันใช่หรือไม่ คือการพระนี่หล่อแบบโบราณเนี่ยเขาจะหล่อได้สวย แล้วคมชัดพอสมควรช่างฝีมือดีก็จะคมชัด เลขตัวนี้ก็ตกไม่ได้นะครับต้องดูให้ดีๆครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางครับ ส่วนนี้ล่างส่วนนี้บน อยู่ระหว่างกึ่งกลางครับ ต้องดูดีๆนะครับ ตอกนี่ตอกบนตอกล่างเกินมากก็ไม่ได้นะครับเพราะมันตอก ระดับเดียวกันตามที่ผมพบมาเป็นระดับเดียวกันทั้งหมด ต่อไปเราจะมาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างกันคือรอยประกบเบ้านี่ครับ เป็นเบ้าประกบครับ ท่านเห็นไหมครับ ท่านเห็นไหมครับชัดไหมครับนี่ครับ รอยเบ้าประกบครับ นี่เส้นนี้ขึ้นมานี่เห็นไหมครับ นี่ตามนี้ขึ้นมานี่ครับ โปรดชมให้ดีๆและใช้ความสังเกตดีๆต้องเป็นไม่เป็นแนวดิ่งแนวตรงนะครับ ไม่เป็นแนวดิ่งแนวตรงนะครับมันจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาตาม สัดส่วนขององค์พระนะครับที่เขาทำเป็นบล็อกประกบมา แล้วประกบบล็อก แล้วถึงจะ เท คว่ำลงแล้วก็เท จากล่างมาหาเศียรท่าน นี่ครับชัดไหมครับ ชัดไหมครับรอยตะเข็บครับ นี่ครับ นี่ครับลงไปนี่เลยครับ รอยตะเข็บครับ เบ้าประกบครับ ดูดีๆ ลงไปนี่ครับ นี่คือเบ้าประกบหล่อแบบโบราณ ไม่เป็นแนวดิ่งนะครับ โปรดทำความเข้าใจไปด้วยกัน เราเรียนรู้ไปด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกัน นี่ครับเลขนี้สวยรอยนี้เขาแต่งตะไบแล้วก็ตอกเลขครับ องค์นี้สวยงามมากครับ เป็นพระที่ผมคัดเอาไว้เป็นพระที่ผมคัดเอาไว้มาหลายสิบปีแล้ว นี่ครับ สวยไหมครับ ต้องเป็นระเบียบนะครับ ทิ้งอะไรสักอย่างก็ไม่ได้ครับถ้าน้ำยานาแดงก็ต้องเป็นธรรมชาติครับ ไม่สดนะครับ ด้านแล้ว เพราะอายุไขตั้ง60 ปีที่ผ่านมา ตะเข็บนี่ก็เห็นชัดเจนครับ สังเกตดูดีๆครับ พระหล่อเขาสวยนะครับ นี่เลขที่448แล้วท่านจะมาชมองค์ต่อไปเดี๋ยวผมจะนำอีกเบอร์หนึ่ง วันนี้ผมจะนำเสนอท่าน3องค์ให้ท่านชมอย่างสะใจ ชมแล้วคิดไปด้วยกัน ถูกต้องหรือไม่ โอเคครับองค์ที่2ครับ ครับนี่ก็เช่นกันครับเลขสวยไหมครับ รวมได้9แต้มนะครับ2 3 4รวมได้9แต้มนะครับ นี่เลขสเตท เลขเรียง2 3 4สวยไหมครับ นี่องค์นี้จะมีการ หล่อแล้วเป็นอย่างนี้ครับ เป็นในเบ้านะครับจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ พระพวกนี้พระหลวงปู่ทวดเบตงนี่จะไม่เหมือนกันทุกองค์ เพราะบ่อเหล้า หล่อเบ้าประกบ ทีละองค์ จะมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันถึง 100% แต่จะคล้ายคลึงกันมากนี่ก็เช่นเดียวกันครับ มีวงเดือมีวงกลมครับอุดผงครับ แล้วตอกเลขครับ ท่านชมและใช้ สติและปัญญาในการพิจารณา อย่างมีสติ เดี๋ยวไปฟังเขาเล่าจำเขามา เรามาช่วยกันคิด ว่าแท้อย่างไร เราจะได้อย่างไรถึงจะได้ของแท้ ที่ผ่านพิธีโดยท่านผู้ครูวิสัยโสพลอาจารย์ทิม วัดช้างให้ท่านมีเจตนาสร้าง ปลุกเสกเพื่อให้คนที่เคารพบูชา เคารพ และนับถือหลวงปู่ทวด ฉะนั้นท่านต้องดูและสังเกตให้ดีๆนี่ด้านหลังครับ น้ำยาแดงก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้วครับ มันจะด้านนะครับไม่สดไม่เงานะครับองค์พระจะไม่เงานะครับ ไม่เงานะครับธรรมชาติต้องดูให้ออก การหล่อขี้เบ้าพวกนี้จะมีอยู่ตามซอกต่างๆเป็นคราบขี้ไฟนะครับที่เทลงไปแล้วมัน เกิดปฏิกิริยา อยู่ในเบ้าในบล็อกครับ เนี่ยแล้วพระนี่หล่อเสร็จ แล้วมาจุ่มน้ำยาแดง ก็เป็นเวลาถึง60 ปีแล้ว ท่านต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เรามาดูด้านข้างกันครับ เห็นไหมครับตะเข็บ นี่ครับตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยครับ ตะเข็บนี้ไม่มีรอยแตกนะครับ พระหลวงปู่ทวดจะไม่มีรอยแตกรอยตะไบในองค์พระนะครับ ไม่มีการแต่งใน ตะไบในองค์พระนะครับตะไบแต่ฐานเท่านั้นให้มันเรียบ สวยงามแค่ตอกเลขให้มันเสมอกัน <coughs> เราอุดผงพุทธคุณท่านดูสิครับสวยไหม ทิวเขานี่จะต้องไม่ตรงดิ่งไม่เป็นแนวดิ่งนะครับ วิ่งตามดูสังเกตให้ดีๆครับ แล้วท่านจะได้พระแท้ สะสมได้ถูกใจและถูกอกถูกใจท่านเอง ท่านจะได้มีความสุขกับการสะสมหลวงปู่ทวด นี่รุ่นเบตงสร้างปี 2505เป็นพระเบ้าประกบ นี่ครับ นี่ครับ รอยประกบยังอยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับ ท่านดูแล้วใช้ความ พิจารณาอย่างถี่ถ้วน เพราะผ้านี้จะแพง ราคาก็แพงแล้วปัจจุบันนี้ สมัยก่อนก็ไม่แพงเท่าไหร่แต่ปัจจุบันนี้แพงมาก ท่านก็ต้องดูสะสมให้ถูกทางเราได้พระแท้ ให้ได้พระแท้แล้วถูกใจและถูกทาง เราเล่นไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกัน ทำความเข้าใจไปด้วยกัน แล้วเรียนรู้ไปด้วยกัน เลขนี้สวยนะครับเลขตองครับเลขตองครับ ไม่ใช่เลขตองครับเลขสเตทครับเรียงครับ เลขนี้สวยครับ ความเก่าต้องมีนะครับ ไม่มันเงานะครับพระเนี่ย เพราะเวลาผ่านการเวลามา60 ปี พวกโลหะมันเริ่ม เสื่อมสภาพ ตามผิวเสื่อมสภาพ แล้วเขาจะเป็นธรรมชาติอย่างนี้ ท่านต้องเรียนรู้ และทำความเข้าใจกับ สิ่งที่ผมพูดนี่ว่ามันถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องท่านก็ต้องพิจารณาให้ดีด้วย สติและปัญญาของท่านเองด้วย ฉะนั้นผมก็ให้ความสังเกตต่างๆ นี่หูตาปากจมูกคิ้ว คิ้วท่านจะชัดนะครับ 3 เส้นนะครับ ชัดครับ ไม่มีรอยคูด รอยแต่งนะครับ พระนี้องค์พระจะไม่มีรอยแต่งครับ จมูกโด่งแก้มนูน สองข้างดูให้เป็นธรรมชาติครับ ต้องเป็นธรรมชาติทั้งองค์ครับ ดูไปด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกัน รู้ไปด้วยกัน แล้วท่านสะสมอย่างมีความสุข ใจและสุขกาย ได้พระแท้มีพุทธคุณ ไว้บูชาเป็นสิริมงคลสำหรับตัวท่าน เอง จะเป็นความสุขอย่างแท้จริงที่เราได้ของแท้ แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะว่า สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมานี้ เอาแต่ความจริงล้วนๆมาอธิบายให้ท่านฟัง ตามความรู้สึกที่แท้จริง แต่ตามประสบการณ์ที่ผมพบมา ที่สะสมพระมาเกินกว่า50 ปีแล้วครับ เล่นพระมาตั้งแต่หนุ่มๆ อายุ 20 ต้นๆ ผมก็ชอบพระแล้วครับ ดูหูนะครับ สังเกตดูครับ ใบหูต่างๆนี่ท่านดูใบประกบเห็นไหมครับ ชัดไหมครับ รอยเบ้าประกบครับ คราบขี้ไฟก็ต้องมีอยู่ในนี้ตามซอก คราบขี้เบ้า ท่านต้องดูดีๆ ความเก่าต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไม่ดำไม่เงานะครับ ไม่ดำเงานะครับ เป็นแดง ดำอมแดงนะครับ ธรรมชาติเขาต้องดูให้ออกครับ ความเก่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญ อายุพระ60 ปีนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว เพราะว่ามันใช้เวลามานาน เก็บมานาน อยู่ในเซฟมานาน อยู่ในกล่องมานาน อยู่ในตลับมานาน นี่ถ้าอนุรักษ์เอาไว้นี่ อีก50 ปี 20 ปี 50 ปี 100 ปี พระนี่ก็จะคงสภาพเดิม อย่างผมก็อาจจะไม่อยู่แล้วครับ เพราะปีนี้จะ80แล้วครับ จะ80แล้วก็ไม่แบ่งปันความรู้กัน อะไรที่รู้แล้วเราก็พูดตามสัจธรรม คือความจริง ไม่เบี่ยงเบน ต่างๆ ให้ท่านผู้ชม ได้เข้าใจผิด แล้วก็เข้าใจไปด้วยกันและให้มันถูกต้องไปด้วยกันนี่ครับ นี่ ผมก็ซ้ำอยู่อย่างนี้แหละครับให้คุณดู นะแล้วคุณก็จะมาดูองค์ต่อไปเดี๋ยวผมจะนำเบอร์เลขที่40ผมเคยไปลงใน Facebook แล้ว ท่านที่เคยติดตาม Facebook ผมก็จะเห็นองค์นี้องค์เช่นกันองค์ต่อไป แต่องค์นี้ ผมเพิ่งจะเอามาลงวันนี้ครับ สวยไหมครับนี่ผมฟ้าให้ดูครับสวยๆ มิติเขาดีนะครับ เลขต้องตอกระหว่างกลางนะครับ แล้วจะมีรู อุดรูเขาปิดสนิทครับแต่งดีเห็นลายๆครับ ต้องส่องกล้องดีๆถึงจะเห็นครับ แล้วเรามาชมองค์ต่อไป สวยไหมครับองค์นี้ ท่านชมเพื่อนผู้ชมว่าสวยไหม พระสวยไหมสมบูรณ์ไหม พระมันต้องไม่มีขี้กากนะครับ ผดจะมีไม่เยอะไม่มีนะครับไม่ค่อยมีนะครับ มีก็ส่วนน้อย ท่านดูดีๆแล้วสังเกตดีๆ สวยไหมครับถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วผมจะลงไปใน Facebook ที่เพจของผม Facebook ที่ผมจะทำสร้างขึ้น โปรดติดตาม ไปกดดูบารมีอาจาโรโดยเจี๊ยบอุดรพิมพ์เลย ถ้าท่านจะเจอ วัตถุมงคลที่ผมลงไว้ในเฟซ ใน YouTube แล้วในเฟซ ต้องพิมพ์คำว่าบารมีอาจาโรเช่นกัน เข้าไปดูครับเข้ามาองค์ดูชมองค์ต่อไป นี่เลขที่เบอร์40ครับ ผมเคยลงไปใน Facebook แล้วครั้งหนึ่ง ท่านผู้เคยเห็นอาจจะเคยเห็นแล้วก็มีองค์นี้จะมีเนื้อเกินอยู่ที่เศียรนี่ครับ มีองค์เดียวที่มีเนื้อเกินของผม ท่านผู้ชมได้ชมที่สวยไหมครับ นี่ก็เช่นกันครับ ต้องดำอมแดง ไม่เงา สวย ชัด หล่อ ช่างฝีมือดี ท่านต้องสังเกตด้วยกันจะไม่เหมือนกัน 100% นะครับ เพราะเบ้าเขาหล่อทีละองค์ ถ้าเหมือนกัน 100% คุณต้องคิดเอาเลยนะครับคิดได้เลย ว่าจะเป็นยังไงมั่งอะไรเกิดขึ้น นี่ครับองค์เบอร์40ครับ สวยไหมครับตอกอยู่ระหว่างกลางเช่นกัน นี่ องค์นี้เขาแต่งสวยครับ พื้นเรียบดีเห็นไหมครับขอบวงครับพอเห็นบ้างอะไรๆนะครับ โปรดใช้ ความสังเกตดีๆ ท่านก็จะเข้าใจ ตามที่ผมพูด เอามาดูด้านหลังครับ นี่ก็เช่นกันน้ำยาเสื่อมสภาพ ก็ยังเห็นลายๆอยู่ครับเห็นพอสมควรชัดเจนพอสมควร แล้วเรียบร้อยครับ ดำอมแดงไม่มันเงา โปรดใช้ความสังเกตดีๆ นี่ก็เช่นกัน หล่อเบ้าประกบครับ นี่ครับ เขาจะไม่เป็นแนว ดิ่งแนวตรงนะครับ จะคดไปเลี้ยวมา นี่ครับ ดูครับ ดูจะชัด ชัดไหมครับ ตรงนี้เขาหล่อดีครับเห็นน้อย เรียกมานี่ครับเลี้ยว นี่เบ้าประกบเช่นกัน สวยไหมครับ ท่านผู้ที่รับชม โปรดพิจารณาให้ถี่ถ้วน พระหลวงปู่ทวดเบตงนี่ สร้าง 999 องค์ เป็นพระที่หล่อได้ ช่างฝีมือดี เรียบร้อย สวย สมบูรณ์ สวยไหมครับถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วไปชมใน Facebook ต่อไปผมจะลงใน Facebook ให้ท่านผู้ชมติดตาม แล้วกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยเรา จะได้ พระแท้พระดี พระสวย พระถูกต้องตามพิธี จะเป็นความสุขทางใจ อันประเสริฐของเราเอง และเป็นมงคลสำหรับเราได้พระแท้ เพราะเราแสวงหากันต่างฝ่ายต่างแสวงหาซึ่งกันและกัน ก็ให้เล่นไปในทางที่ถูกต้อง ท่านจะมีความสุข กายสุขใจ สวยไหมครับ ถ้าสวยกรุณาโปรดกดไลค์กดแชร์ต่อส่งต่อให้เพื่อนๆให้ วงการมันกว้างๆครับ ดูกันให้รู้ๆ ให้ศึกษาไปด้วยกันรู้ไปด้วยกัน ทำความเข้าใจไปด้วยกัน ไม่ต้องไปฟังเขาเล่าจำเขามา ครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปนี้แค่ประมาณ 20 นาทีเสร็จ 21 นาที ให้ท่านผู้ชมโปรดได้ชม ถ้าสนใจอยากจะดูองค์จริงพระของผม ร้านผมตั้งอยู่ในห้างพาราไดซ์พาร์ค โซนโอทูชั้น 1A ห้อง S19 ถนนศรีนครินทร์ หน้าเขตสวนหลวง โปรดติดตามคลิปต่อไปเราจะนำสู่ลงสู่ YouTube ไปเรื่อยๆ ให้ท่านผู้ชมชมอย่างมีความสุข กายสุขใจ สบายอกสบายใจ จงมีความสุขประสบความสำเร็จ ให้หลวงปู่ทวดดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จ ทุกท่านทุกคน ที่มีเจตนาดีต่อกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ